ครับผมวาชิ เกมเมอร์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวของเจ๋งๆกันนะครับผมของเจ๋งๆเนี่ย6อย่าง หามาได้เท่านี้เนาะ ก็ตามนี้ครับ อย่างแรกนะครับมันคือ Drive Mask Rider อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็มันสุ่มเอาเนาะเดี๋ยวผมแกะก่อน แล้วก็มาดูข้างในกัน ตัวนี้เราแกะมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอสติกเกอร์แล้วก็คู่มือเล็กน้อย เนาะ มันก็จะเป็นชิ้นส่วน เรามาแกะชิ้นส่วนและเริ่มประกอบกันเลย เห็นไหมครับเราตัดหมดแล้วนะครับเรามาดูซองนี้กันเนาะ ซองนี้จะเป็นส่วนท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา นี่ก็จะเป็น เขาเรียกไงเนาะทุกคนรู้ใช่ไหม เดี๋ยว นี่ครับ เป็นไดร์ของแพ็กแมนครับ นะครับ เนาะ ไปข้างในอันนี้ อุ้ยอันนี้เอาออกยาก อ๋ออันนี้เป็นชิ้นส่วนประกอบข้างครับผม อันนี้เหมือนจะเป็นตัวนะครับ จริงๆด้วยครับผม เป็นตัว ไปเราเริ่มประกอบพร้อมกับติดสติกเกอร์กันเลย ก็ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวให้ดูโอเค เริ่มนะครับชิ้นต่อไปนะครับก็ มันก็จะมีไอตัวนี้นะครับติดมาด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวอะไรนะครับใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนบล็อกแล้วก็ขยับแขนขยับขาได้อย่างเงี้ยครับ ขยับหูก็ได้หมุน360ได้หมดเลย ไปอันนี้ภูมิใจนำเสนอ จำไม่ผิดนะมันอยู่ในดราก้อนบอลเหมือนจะเป็น ตามหา ลูกบอลทั้ง7มาเราจะมากดเลยกันนะครับ มันกดได้นะมีไฟด้วย เห็นไหมครับ มันจะสุ่มเอานะ ส่วนใหญ่จะออกด้านล่างนะครับไปชิ้นต่อไปชิ้นนี้มีนิดเดียว ครับ ไอ้สองอันนี้คือสองอย่างเลยนะรวมกันเลยนะโอเค นี่ครับผมชิ้นต่อไปมาจากเรื่องดาการันปะมั้งไม่แน่ใจนะ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างเหมือนกันนี่ก็เป็นฟิกเกอร์นะเป็นสุ่มนะไม่รู้ ว่าจะได้อันไหนนะครับข้างล่าง ข้างบนเรามาแกะกันเลย รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะมีลีนาคุมะ ฮะ ไม่ใช่ลีนาคุมะมั้ง ลืมนะ เอาจริงๆ ไม่ได้ดูเรื่องนี้มานานแล้วด้วย อย่าเรียกว่าดูเลย แทบไม่ได้เปิดอะ มาครับ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า มา เราให้ทุกคนนะครับ ดูแผ่นรองกันก่อนนะครับ แผ่นนะครับ High School ตึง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  เดี๋ยวแกะนะครับ ครับ แกะแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาจากถุงก่อน ผมไม่รู้นะว่าตัวเนี้ย มัน ชื่อว่าอะไร อยู่ภาคที่เท่าไหร่ จำไม่ได้นะ แต่รู้จักหน้าตาแค่นั้นแหละ แค่นี้เลยครับ แค่นี้เลย นี่ ผม หน้าตารูปทรงนะ นี่ครับ ผมจะไม่พูดอะไรมากนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้น เราจะประกอบเข้ากับฐานเลยนะ ประกอบมือเดียว มันไม่ง่ายอย่างที่คิด แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับผม มาดูเต็มๆกันเลย ไป ชิ้นต่อไปกันเถอะครับ Let's go มาครับผม ชิ้นนี้นะครับ ตรงนี้โดนฉีกไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะ ผมไม่รู้นะครับว่ามันไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมแกะก่อน ต่อครับ อันนี้แกะไม่ออกนะครับ ถ้าแกะออกเมื่อไหร่เดี๋ยวก็อาจจะอัปเดต แต่คงไม่น่าจะได้อัปเดตแหละ ลงคลิปนาน กว่าจะลงนาน เชื่อดิ อ่ะ ด้านข้าง ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ น่าจะเป็นที่ตั้งโชว์ไว้แค่นั้นแหละ ครับผม มาต่อชิ้นต่อไปนะฮะ ชิ้นนี้คือชิ้นปริศนานะครับ ของทุกๆคนนั่นเองเนาะ เรามาสุ่มกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นอะไร ผมไม่ให้ทุกคนรู้หรอกนะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วย มาครับ เปิดมาครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะได้ใบอะไรสักอย่างนะฮะ ที่มีพระเอกแล้วก็ไททัน 60 เมตรมั้ง ถ้าไม่ใช่พระเอกก็ขอโทษด้วยนะ พอดีเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ดูนะครับ อ๋อ มันเป็นพวงกุญแจ อยากได้เอเลนมันก็มีคาสะ อันหมายเลข 4 ไม่อยากได้อะ แล้วก็มีอีกสองคนตรงนี้นะครับผม ด้านหลังก็หมดแล้ว มีแค่นี้ โอเค เรามาดูข้างในนี้กันเถอะ ตึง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  ตึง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  โอ้โหเขาให้พลาสติกลงมาสุดยอด ไม่ใช่ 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 ครับผมด้านหลัง เป็นรูปม้านะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเป็นรูปม้าไหมอ๋อ ไม่ใช่นะครับผม ลืมดูเรื่องสัญลักษณ์ข้างหลังนะครับ ไอ้สัญลักษณ์จำไม่ได้นะ ว่าเป็นหน่วยอะไร งั้น <gasps> 1 ถึง 4แปลว่าผมไม่ได้แน่นอน1 ถึง 4นะครับ เอาละเรามาลุ้นกันนะครับ5กับ6นะครับ จะเป็นอะไร อยากได้6อ่ะ หรือไททันหญิงก็ได้ นี่แต่ว่ามันก็ดีอยู่นะ อะไรแวบๆตึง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  ผมอย่างนี้ สีเหลืองแบบนี้
มีทั้งการออกร้านการส่งสินค้า
นั่นเอง นี่ครับผม ก็จะเป็นรูปร่างนี่ครับผมก็จะเป็นร่างตาประมาณนี้เนาะ อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะ เหมือนเป็นยางอะดูนะ นี่ฮะงอได้นะครับเหมือนจะเป็นยางมากกว่าพลาสติกนะครับ เป็นพวงกุญแจนะครับ อันนี้ อะไรไม่รู้อะ ยังไม่รู้อะ ใครรู้ก็บอกหน่อยนะมันเป็นปุ้งๆกล้องไม่โฟกัสเอาตามนั้นครับ นี่นะครับผมที่ผมบอกว่าที่ตอนแรกบอกว่าแกะไม่ออกตอนนี้แกะออกแล้ว นี่นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีคู่มือมาให้ แต่คู่มือทุกคนคงรู้นะครับว่ามันคืออะไร ประกอบได้สองแบบคือแบบที่ผม ประกอบอยู่นะอันนี้แบบตั้งโชว์นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแบบกัน แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ก็เป็นแบบที่สามารถวางที่โกนหนวดได้นะครับ ก็จะวางตรงนี้แบบนี้เลย สมมติอันนี้เป็นที่โกนหนวดเนาะ มันก็วางอย่างนี้แหละ เสร็จปุ๊บคุณก็มาทำอะไรก็โกนหนวดไปจบเลย นะครับมันที่ แต่ว่า เรา มันสวยขนาดนี้จะปล่อยให้โดนอย่างนี้ก็ได้อยู่เฮ้ยตั้งโชว์ดีกว่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม